สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้าบ่าย เสียงหาย <coughs> จีน VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 9 กรกฎาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 33 35 36 38 39 60 62 63 65 68 69 53 63 68 369 860 จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6 3 5 5 3 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 2 กับ 5 3 กับ 6 2 0 2 1 2 3 2 5 2 6 5 0 5 1 5 2 5 3 5 6 5 3 6 2 3 5 3 6 0 2 5 1 จับคู่ก็ 2 5 5 2 3 6 6 3 5 6 6 5 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อจับคู่ลุ้นด้วยกันเนี่ย3 6 5 มาเหมือนกันนะ ต่างกัน 8 กับ 2 เนาะก็2 8 6 เนาะ3 5 1 3 5 7 3 5 9 3 5 3 เนอะจับคู่เลขคู่เลขคี่นะคะ 6 2 8ก็จะ680 ก็ได้เนาะ260 268สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ